อันนี้จะเป็นการติดตั้งตัวระบบตัวสต็อกยานะครับ เบิกจ่ายยานะครับ เขียนด้วย PHP แล้วก็ MySQL นะครับ เราจะได้ไฟล์มาครับ ชื่อว่า drug นะครับ ยา คลิกขวาครับ แล้วก็แตกไฟล์ออกมา จะได้โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า drug นะครับ ต่อมาก็ไปโหลด XAMPP นะครับเข้าที่เบราว์เซอร์ Google เข้ามานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า XAMPP ครับ X A M P P ครับ XAMPP เราเลือกดาวน์โหลด จะลงบนเซิร์ฟเวอร์จริงหรือบนเซิร์ฟเวอร์จำลองก็ได้นะครับ ถ้าบนเซิร์ฟเวอร์จำลองหรือเซิร์ฟจริงเนี่ยก็ต้องใช้ เจ็ดจุดสี่ นะครับ เจ็ดจุดสี่จุดสองหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่ง อะไรก็ว่ากันไปครับ คราวนี้เราก็ดาวน์โหลดครับ รอโหลดเสร็จ พอดาวน์โหลดเสร็จก็ติดตั้งนะครับ กดนิกนิกนิกอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องสนใจอะไร พอติดตั้งเสร็จแล้วให้ไปที่ ไดรฟ์ C ครับ เราเลือก XAMPP C แล้วก็ XAMPP นะครับ ถ้าเราเปิดครั้งแรกเนี่ย Control Panel จะเปิดให้เองนะครับ ติดตั้งเสร็จครั้งแรกมันจะเปิดให้เราอัตโนมัติ แต่ถ้าครั้งต่อไปเราต้องมาเปิดเองนะครับ Start สองอันบนนะครับ เสร็จแล้วมาที่ htdoc นะครับ htdoc เสร็จแล้วก็เอาไฟล์ตัว drug เนี่ยครับ ยาเนี่ย มาวางใส่ครับ ตัวนี้ก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับ จะได้โฟลเดอร์ drug เข้ามา ต่อมาครับไปที่ฐานข้อมูล พิมพ์ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ครับ จะขึ้น XAMPP Dashboard พอขึ้น XAMPP Dashboard แล้วนะครับ ให้เราไปที่ php admin เพื่อสร้างฐานข้อมูล เพื่อติดตั้งกับตัวระบบนะครับ ไปที่ Database ครับ ตัวนี้ Database Name Database Name จะใส่ว่าอะไรลงไปนะครับ ให้เรามาที่ตัวโฟลเดอร์งานก่อนตัว drug นะครับ ไปที่เพจครับ ไปที่ include ครับ แล้วก็ connect ใช้โปรแกรมอะไรก็ได้ครับ เปิดเข้ามานะครับ อันนี้คือฐานข้อมูลครับ drug copy มา หรือจะเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ เปลี่ยนก็ได้ แล้วก็เอามาใส่ให้มันตรงกัน นี่ครับโอเค จะได้ database เปล่าๆที่ชื่อว่า drug นะครับ ต่อไปก็ import ที่โฟลเดอร์ครับ back กลับมาครับ จะเจอ drug เอส คิว แอล แฟ้ม เอส คิว แอล ตรงนี้ ลากวางใส่เลยครับ ลากวาง ถ้าใครกดลากวางไม่ได้ก็กด browse file ครับ เลือกไฟล์ แต่ส่วนใหญ่ก็จะลากวางได้นะครับ success เสร็จเรียบร้อย refresh หนึ่งครั้ง ครับ จะเจอแล้วเรียบร้อย ต่อมาก็ เข้างานครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง slash du drug ครับ ก็ตามชื่อโฟลเดอร์ตรงนี้เลย แล้วก็ล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ ก็ติดเสร็จสิ้นกระบวนการการติดตั้ง